สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยนะกับวิดีโอ training ของเพจ PT Draft นะครับ วันนี้จะแปลกตาหน่อยนะครับ เป็นคำถามนะ จากนักเรียนในคลาสนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับการเจาะผนังด้วยคำสั่งพื้นฐานนะครับ ซึ่ง หลายๆคนมีปัญหากับการเจาะผนังนะครับ ไฟล์นี้นะครับเป็นไฟล์ที่ นักเรียนได้ส่งมาให้ผมนะครับ อันนี้บอกก่อนนะ ผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะ นี่ผมเปิดดูพร้อมกับ แฟนเพจเลยนะครับ อันนี้เปิดให้ดูสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับ โดยปกติถ้าเราจะเข้าไปเจาะผนังใช่ไหมครับ เราก็ต้อง เข้าไปในกลุ่มอันนี้เป็นกลุ่มเรียบร้อยนะ เราจะใช้หน้าต่างตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอาหน้าต่างเข้ามานะครับ ล็อกแกนนะครับ ล็อกแกน แปะตรงนี้ถูกไหมครับ อาจจะดึงเข้าไปนะครับ ดึงเข้าไป ให้แตะแบบนี้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้เป็นแบบนะครับ แล้วก็เข้าไป double click นะครับ หรือเข้าไปในกลุ่มนั่นแหละนะครับพอเข้าไปในกลุ่มเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ พอเราเข้าไปในกลุ่ม แบบนี้นะครับ เราก็คลิกอีกทีหนึ่งคลิกให้เจอ face แบบนี้นะครับ เนี่ยคลิกให้เจอ face แบบนี้นะ หลายๆคน เข้าไปในกลุ่ม แบบนี้ แล้วก็วาด สี่เหลี่ยม ยังไม่ได้นะ ต้องเข้าไปในกลุ่ม แบบนี้นะครับ เนี่ยให้เจอ face แบบนี้นะครับ แล้วลองออกคำสั่งครับ สี่เหลี่ยมวาด ปุ๊บ แบบนี้นะครับ เราก็ได้ face 2ตัวแบบนี้เข้ามาเนาะผมก็จะ push pull ครับ กดนี้ของคำสั่ง push pull แล้วก็ดันเข้าไป snap ตรงนี้ก็ได้นะครับปุ๊บ นะครับ ตอนนี้ปัญหานะครับ อ๋อนะครับ ผมดันเกินนะ <laughs> ผมดันเกินนะครับ เอาใหม่นะครับ push pull นะครับ เข้าไปปุ๊บผมดันมาจนชนตรงนี้ นะครับ นี้นะครับ ปัญหาเกิดครับ คือนะครับ ผนังไม่ยอมทะลุ ผนังไม่ยอมทะลุนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราดึงออกมาดึงได้นะครับ ถ้าเราดึงเข้าไป นะครับ นี้นะครับ ต้องมาวิเคราะห์นะครับ คำถามนี้น่าสนใจนะว่าทำไมนะครับ ถึงเจาะไม่ได้ ทั้งที่มันก็เป็นเฟสอยู่แบบนี้นะครับ ผมลองลบก่อนนะครับเอาใหม่นะ ปึ๊บ ออกคำสั่งสี่เหลี่ยมปึ๊บนะครับ แล้วเราก็ต้องใช้คำสั่งพุททูดึงเข้าไปใช่ไหมครับ ดึงเข้าไป นี่ ปัญหาตัวนี้นะ ถ้าเรามาวิเคราะห์นะครับ อาจจะเกิดจากการที่เป็นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปนะครับ มันเลยเจาะยากนะครับผมลอง สร้างผนังขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ผม make group ปุ๊บนะครับแล้วผมจะลองเจาะดูนะ ผมก็เข้าไปในกรุ๊ปถูกไหมครับ เข้าไปในกรุ๊ป ออกคำสั่งนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ได้เลือกเฟสนะ มันก็จะ ไม่เจาะนะครับ ผมก็ แบบนี้นะครับ เจาะแบบนี้ นี่คือเจาะได้นะครับ อันนี้คือเป็นกรุ๊ปที่ไม่ได้ซ้อนกรุ๊ปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ครับ เท่าที่ผมมองดูนะครับ อาจจะเป็น หลายกรุ๊ปเลยนะครับดูยังไงนะครับ ดูยังไง มาที่ outliner นะครับ ผมมาที่ outliner ผมขออนุญาต copy แผงนี้มานะครับ แผงนี้นะครับ เราจะมาดูส่วนประกอบของเขานะครับ นี่น่าจะจบได้แล้วนะครับ ผมมองว่านะครับ ปัญหานะครับก็คือ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับกรุ๊ปซ้อนกันเกินนะ ผมลองคลิกขวา export สักกรุ๊ปหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เราคลิกขวา export กรุ๊ปหนึ่งแล้วนะ ก็ยัง อยู่นะครับผมลอง วาดสี่เหลี่ยมนะครับ ใหม่นะเอาใหม่นะครับ เรียนแบบนี้นะครับ กันเข้าไป กด X-ray mode ช่วยก็ได้นะครับ ไม่งั้นก็พิมพ์.1 Enter นะครับ มาแล้วนะครับ ปัญหาก็คือนะครับ ชิ้นงานนะ หลายกรุ๊ปนะครับ แผงเนี้ย นะครับ สังเกตนะ สังเกตที่ layer ตรงนี้นะครับ ผมลอง undo ไปเรื่อยๆนะปุ๊บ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  ผม undo ตั้งแต่แรกนะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ลองทำอีกทีนะครับ ไปนะครับ ดันไม่ได้ เพราะว่านะครับ มันเป็นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปนะครับ ครับ นี่ผมลอง move ดูนะครับ นี่ครับ มันมีผนังซ้อนกัน2อันนะครับ เนี่ย เข้าไปปุ๊บแก้กี่ นอกจากผนังซ้อนกันแล้วยังเป็นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปอีกนะครับ ระวังให้ดีนะ นะครับ เพราะฉะนั้นตรวจสอบนะครับ ผนังนะครับ อย่าซ้อนกันนะครับ ลองตรวจสอบตัวนี้ดินะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ผมมูฟออกมาอันนี้ได้นะครับ แผงนี้นะครับ โหผนังซ้อนกันนะครับ เยอะเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่กรุ๊ปอีกนะครับ เนี่ยออกมาแค่เฟสตัวนี้นะครับ นี่อันนี้ได้นะครับ ครับ ก็คือ ปัญหาคือกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปแล้วก็ซ้อนกัน2ชิ้นงานอีกด้วยนะครับนะ ก็ลองไปดูนะครับ ใครที่ เขียนนะ พยายาม ใจเย็นนิดนึงนะครับ บางครั้งชิ้นงานมันซ้อนกันนะ อาจจะเจาะไม่ได้นะครับ ปัญหานี้เป็นกันหลายท่านนะครับก็ใจเย็นนะครับ ถ้าหากว่าซ้อนกันแบบนี้นะครับ extension ก็เอาไม่อยู่นะครับเนาะก็ ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับผมครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ หรือแต่ที่แน่ๆกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ